สำหรับวันนี้นะครับก็พบกับ ไอ ดี Tip กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันนี้ครับ Pokemon Go สมมุติว่าคุณอยากเล่นแต่ว่าไม่อยากออกเดินทางไปไหนนะครับ วันนี้เรามี solution นะครับในการนำเสนอว่าคุณสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ในการนำทางได้ แต่ต้องใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นแอปอะไรนั้นเรามาดูกันเลยครับ
แอปพลิเคชันที่ว่านั้นนะครับก็มีชื่อว่า Tensor Share iAnygo นะครับ ซึ่งมันจะมีเรื่องของการเกี่ยวกับการจับตำแหน่งนะครับ อันนี้โดยไม่ต้องที่มีการ jailbreak นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ รองรับกับเกม Pokemon Go นะครับ และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึง Facebook นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับ iOS นะครับ สิบแปด แล้วก็ Android สิบสี่ ได้นะครับ ปกตินั้นนะเราสามารถที่จะซื้อซื้อนะครับเพื่อจะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น ซึ่งการซื้อเป็นยังไงนะครับ แพ็กเกจเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ แต่สำหรับวิธีการติดตั้งก็คือกดดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีการดาวน์โหลดขึ้นไปครับสำหรับแอปอันนี้นะครับ iAnygo Apps นะครับสำหรับ iOS นั้น มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้แบบนี้นั่นเองครับ ระหว่างอ่าเป็นหนึ่ง quarter นะครับหนึ่งสัปดาห์แล้วก็หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้แบบนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับ ก็บอกไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ จากนั้นเรากดติดตั้งนะครับเข้าไป รอสักครู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ครับ อันนี้คือบอกว่า thank you for download อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเราจะเข้าแอปพลิเคชันก็คือเราก็ต้องเข้าจากโลโก้ตรงด้านบนนี้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบเองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าอันนี้คือเวอร์ชันฟรี มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันขึ้นรูปตะกร้ามา แต่ว่าถ้าเป็นรูปที่ไม่เสียตังค์เดี๋ยวก็เราจะทำให้ดูต่อไปดีนะครับ สาม สอง หนึ่งสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ หนึ่ง ก็คือเรากดปุ่มนี้นะครับ กดเข้า จากนั้นจะขึ้นรูปตัวนี้มานะครับ เราต้องเสียบ iPhone ก่อนโดย iPhone ของเรานะครับ ก็เป็น iPhone สิบสี่ นะครับ เราก็ต้องเสียบเข้าไปแบบนี้นั่นเองครับ ยังเป็นพอร์ต Lightning อยู่ เมื่อเสียบแล้วนะครับ จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดเลือกไปที่ iPhone ของเรานะครับ แล้วกดต่อไป จากนั้นนะครับ มันก็จะมีการให้เราใส่รหัสตัวเครื่องนะครับ ก็ให้ใส่ไปครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่โหมดของนักพัฒนานะครับของ iPhone วิธีการก็คือ ก็คือเข้าไปที่หน้าของการตั้งค่านะครับ เลือกไปที่ ความปลอดภัยนะครับ และความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ จะมีโหมดของอนักพัฒนาอยู่นะครับ เราก็กดเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อมันจะรีสตาร์ทรอบหนึ่งจากนั้นนะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เราสามารถที่จะกำหนดว่าให้เราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับสมมุติว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นนะครับ ขึ้นและลงได้นะครับ วิธีการก็คือเราต้องควบคุมจากคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้ปุ่มที่มีชื่อว่า W นะครับ S นะครับ A S D นะครับ ประมาณนี้ โดยเมื่อเรากดนะครับ วันนี้คือเราลองกดดูนะครับ ว่ามันจะไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ นี่ เอ้ย มันก็ มันก็สามารถ มันก็ไปได้จริงแหละ แต่ว่าถ้าเราจะควบคุมด้วยมือเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถที่ควบคุมได้นะครับ นี่ อันนี้ขออนุญาตแข่งก่อนนิดหนึ่งนะครับ นี่ ก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไปเก็บโปเกมอนอะไรต่างๆได้ตามปกติเลยนะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะใช้ง่ายอยู่เหมือนกันครับ ราคาของมันก็เราได้บอกไปแล้วนะครับ โปรแกรมนี้ถ้าจะเอาแบบฟรีนั้น มันอาจจะมีฟังก์ชันบางบางอย่างหายนะครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับ Sensor Share ตัวใหม่นะครับ ใครที่อยากลองก็สามารถลองได้นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มแก้จุดอะไรต่างๆนะครับ จากตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถเล่น Pokemon Go นั้นได้อย่างสะดวกและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นต่อติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ได้ใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ